ผมชื่อสุชาติ ครอบครัวผมถือว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะ และมีคนนับหน้าถือตาพอสมควร พ่อผมเป็นสส ก็เลยมีคนมาให้ความเคารพและเกรงใจพ่อมาตลอด ในความคิดผม ผมมองพ่อว่าเป็นฮีโร่ พ่อเคยถามผมว่าโตขึ้น ผมอยากเป็นอะไร ผมตอบพ่อไปว่า โตขึ้นผมอยากเป็นเหมือนพ่อ ผมอยู่กับพ่อเกือบจะตลอดเวลา ก็จะเห็นพ่อรับโทรศัพท์ตลอด
ฮัลโหล อืม เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวผมจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ ปิดเรื่องให้เงียบไว้ แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น อย่าให้สาวมาถึงตัวผมนะ เข้าใจนะ โอเค
ตอนนั้นนะผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าคุยกันเรื่องอะไร พอผมต้องสอบเข้าเรียนโรงเรียน พ่อก็จะพาผมไปหาผู้อำนวยการของโรงเรียนนั้น สุดท้าย ผมก็ได้เข้าเรียนแบบสบายๆ โดยไม่ต้องสอบเหมือนกับเด็กคนอื่น
ฝากดูแลลูกผมด้วยนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะท่าน ทางเราจะดูแลลูกชายท่านเป็นอย่างดีค่ะ อ๋อค่ะ
พ่อทำให้ผมสบายจนเคยตัว แต่ผมจะไปโทษพ่อก็คงไม่ได้ เพราะที่พ่อทำแบบนั้นนะก็เพราะรักผม ให้ผมเห็นว่าแค่มีเงิน ผมก็จะมีอำนาจ และเมื่อผมมีอำนาจ ผมก็ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวกฎหมาย จนผมโต ผมถึงได้รู้ว่าสิ่งที่พ่อผมทำมันคืออะไรแต่ผมก็ยังเลือกที่จะเป็นเหมือนพ่อ ใช่ ผมเป็นนักการเมือง และผมก็ทำแบบที่ผมเคยเห็นพ่อทำ เพื่อให้ครอบครัวได้อยู่สุขสบาย ซึ่งผมก็คงจะไม่สำนึก และก็คงจะยังคิดว่าการทุจริตคอร์รัปชันมันเป็นเรื่องธรรมดา จนมีคนเริ่มสงสัยพฤติกรรมของผมผมจึงถูกนำเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ นี่ถ้าผมมีลูก ลูกก็คงจะเป็นแบบผม ที่สุดท้าย เขาก็คงต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ในที่แบบนี้ เหมือนผม
เฮ้ยมึง เนี่ยกูถึงหน้าห้องสมุดละ เออรีบๆเลย โอเคโอเค เออ เดี๋ยวกูรออยู่หน้าห้องสมุดกันแล้วกันมึงรีบๆลงมา โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้กูหาที่นั่งรอ
เออ
เฮ้ยแชมป์เดี๋ยวเจอกันที่อาคารเรียนเลยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยกูมันจะออกมาแล้วเนี่ย
เออไอ้เชี่ยกูเก็บมือถือของใครก็ไม่รู้ได้สงสัยเขาทำตกไว้
เอ้าไอ้เหี้ยมึงเหี้ยเนี่ย
เออน่ะของงี้ที่ใครที่มันใครเก็บได้เขาก็เอาทั้งนั้นแหละ
ไอ้สัตว์แล้วถ้าเกิดว่าของมึงมึงหายบ้างเนี่ย มึงจะรู้สึกยังไงเหี้ย
เออเดี๋ยวกูซื้ออะไรแดกก่อน
เอาเต้ยมึงยังไม่ไปอีกเหรอ
เออพอดีกระเป๋าตังค์กูหายเนี่ยกูเลยต้องกลับมาเอา
เฮ้ยจริงดิ
จริง คือกูไม่ได้เสียดายตังค์หรอกเว้ยในนั้นมีตังค์แค่ร้อยเดียวแต่ มันมีพวกบัตรพวกอะไรอีกอะ
เห็นไหมมึงให้ทุกแก่ท่านอะมึงก็ถึงตัวหรือเปล่า
มึงมาช่วยกูหาก่อนได้ไหมเนี่ย
เออเออมึงใจเย็นเฮียเดี๋ยวกูช่วยหา
เออขอโทษนะคะนี่หาอะไรกันอยู่อะคะ
พอดีผมทำกระเป๋าตังค์ตกไว้แถวนี้ครับก็เลย
ใช่ ใบนี้ป่ะคะ
แล้วนี่พี่เจอที่ไหนเนี่ย
พอดีทำมือถือตกอะค่ะ หายังไงก็ยังหาไม่เจอเลยแต่ว่าเจอกระเป๋าตังค์คุณก่อนก็กะจะไปให้ เจ้าหน้าที่อะค่ะ
เอาแล้ว มือถือพี่
<laughs> สงสัยตกที่อื่นนะคะยังหาไม่เจอเลย
ครับ ครับ ก็ยัง ไงก็ ขอบคุณมากครับ ครับ เจอแล้ว
หลวงตาเป็นคนดีครับ หลวงตาชอบช่วยเหลือทุกคน
หลวงพ่อครับอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ จำวัดอยู่ครับ
เออ
หลวงตามีคนมาหา
อ้าวท่านนายกครับ
เอานมัสการครับ
อืมเจริญพรเจริญพร นั่งก่อนท่านนายก
ครับ เดี๋ยวผมเอาปัจจัยถวายไว้ตรงนี้เลยนะครับหลวงพ่อ ผมว่าวัดเราเนี่ยมันเก่าและทรุดโทรมลงมากแล้วนะครับ
มันก็เป็นไปตามกาลเวลานะท่านนายก
ไม่ได้ เราต้องบูรณะกันใหม่แล้ว ผมจะเอาปัจจัยมาถวายหลวงพ่อ และปัจจัยเนี่ยหลวงพ่อจะไปทำอะไรก็แล้วแต่หลวงพ่อนะครับ แต่ผมเนี่ย ใกล้จะหมดวาระแล้วล่ะครับ แล้วมันจะต้องมีการเลือกตั้งกันใหม่ ผมก็อยากรบกวนหลวงพ่อเนี่ย ให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับผมหน่อย อ่าเพื่อผมเนี่ยได้อยู่พัฒนาชุมชนให้มันดีขึ้น
ไม่รู้จะเลือกใครดี วันๆน่ะผมก็ทำงานอย่างเดียว ไม่รู้ว่าใครดีไม่ดีหรอก
เมื่อจิตของโยมเป็นสมาธิ โยมก็จะเกิดปัญญานะโยมนะ ก่อนที่โยมจะแยกย้ายกันไป อาตมาอยากจะขอพูดอะไรสักหน่อย ในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการเลือกตั้งสมาชิกอบต.ประจำตำบลของเรา อาตมาก็อยากจะให้โยมเลือกคนที่ดี เพราะว่าถ้าเราได้คนที่ดีเนี่ย เขาก็จะมาพัฒนาชุมชนและตำบลของเราเนี่ยให้มันเจริญทัดเทียมตำบลอื่นๆเขา นายกศักดิ์เนี่ย เขาก็เป็นคนดี แล้วก็อยู่ในตำบลของเรามานานแล้ว ฉะนั้นการที่โยมจะเลือกใครเนี่ย ก็ต้องพิจารณาให้ดีให้ถี่ถ้วนนะโยมนะ
แต่ผมมาเลือกนายกศักดิ์ ชาวบ้านเขาบอกว่าดี หลวงพ่อท่านยังบอกว่าดีเลย
หนึ่งดี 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 หนึ่งดี
ยินดีด้วยนะครับท่านนายกศักดิ์ที่ได้อยู่ต่ออีกสมัย
เออ
พ่อผมฝากแสดงความยินดีมาด้วยนะ
อืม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  แหมไม่ต้องห่วงหรอก ค่าลงทุนไปเยอะ เงินน่ะมันทำอะไรได้ทุกอย่างแหละ
แต่ว่าถ้าท่านมีงานก่อสร้างอะไรเรียกใช้ผมได้นะครับท่านผมพร้อมรับใช้ท่านเสมอครับ
เฮ้ยได้สิไม่ต้องกลัวหรอก เรามันพักพวกกันอยู่แล้ว
ผมว่ามันก็แปลกนะครับ ที่พระมาซื้อรถ แต่เขาไม่มีเงินมาซื้อผม ผมก็แค่ขาย เขาได้รถ ส่วนผมก็ได้เงิน มันคืออาชีพของผมอยู่แล้วครับ
แล้วรู้จักการคอร์รัปชันหรือเปล่า
ไม่รู้จักครับ
รู้จักนะครับ ผมว่า คำจำกัดความของผมคือการโกงนะครับ แต่ผมว่าคนเราถ้าไม่ทำชั่วกับใครอ่ะ มันก็ไม่น่าผิดนะครับ
ก็ไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายนั่นแหละ โกงประเทศ โกงภาษีประชาชนอย่างเราเรา พวกคนใหญ่คนโตคนมีอำนาจ มันถึงได้โกงกินกันสบายแล้วแล้วจริงๆ
แล้วที่หมู่บ้านลุงมีการคอร์รัปชันหรือเปล่าครับ
ไม่มี